สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้นะฮะ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เจดีย์ กรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เจดีย์นี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากนานๆจะเจอองค์ที่ สวยๆสมบูรณ์แบบนี้สักทีนะครับ ที่เรียกว่าเป็นพระกรุใหม่ก็คือด้านหลังจะถูกปั๊มตาวัดใหม่อมตรสไว้นะฮะ ถ้าองค์ไหนไม่มี ตาวัดใหม่ อมตรสปั๊มไว้ด้านหลังก็ให้ถือว่าเป็นพระกรุเก่า อันนี้เป็นตัวแยกกันระหว่างกรุใหม่กับกรุเก่านะครับ องค์นี้ ผิวพรรณนะฮะ เป็นผิวหางกระเบน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เส้นสายต่างๆล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ยกตัวอย่างเช่นเส้นซุ้มนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจน ที่กรุหรือคาบกรุนะฮะก็จับพองามนะฮะ พิมพ์เจดีย์นะฮะลักษณะของพิมพ์ทรง จะมี การนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะไม่มีเส้นชายจีวร แล้วก็ เราดูจากฐานล่างสุดนะฮะไปถึงพระเกศ จะเห็นรูปร่างคล้ายๆกับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ดังนั้นจึงเรียกว่าเป็นพิมพ์เจดีย์ ส่วนด้านหลังนะฮะเส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงนะฮะ มีการโค้งมีการ เว้าเล็กน้อยนะฮะแสดงว่าเกิดจาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตายางหรือ น้ำหมึกนะฮะก็ติดไม่เต็มนะฮะบางส่วนก็ ถูกปูนงอกทับทำให้สีของน้ำหมึกหายไปนะครับ การประทับตานะฮะเยื้องไปทางด้านขวามือของท่านนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกว่ามาตรฐานของการปั๊มตายางนี้จะไม่เหมือนกันนะฮะ สันนิษฐานว่าน่าจะมีคนปั๊มหลายคน มีตายางหลายอันนะฮะความละเอียดละออ ในการปั๊มก็แตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นเรื่องของตายางก็ย้ำอีกทีนะฮะไม่ใช่เป็นตัวชี้ขาดว่าพระองค์นี้จะแท้หรือจะเก๊นะฮะ จุดที่เราต้องมาดูจริงๆก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ถ้าพระองค์ไหน ผิวพรรณเรียบตึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เห็น เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดหรือเส้นสายไม่มีการเส้นตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระที่ อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ มาดูภาพด้านข้างกันนะฮะขอบนะฮะมีรอยปริรอยแยกบ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือ มีขี้กรุฝังติดตามรอยแตกรอยแยกนะครับ ด้านในองค์พระก็งดงามนะฮะ กดพิมพ์ได้ลึก ลักษณะแบบนี้บ่งบอกว่าเป็นพระวัดระฆัง ที่ถูกนำมาบรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เส้นสายนะมีโค้งมีปูนงอกนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เราต้องมาจับเป็นจุดสังเกตนะครับ ด้านหลังนะฮะผิวก็ มีการเซตตัวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับสีของน้ำหมึกก็แห้งสนิทนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาทับเป็นบางส่วน ด้านหน้านะฮะก็ยัง คงเอกลักษณ์ของพิมพ์เจดีย์ไว้นะฮะพระเกศยาวไปจรดซุ้ม การนั่งก็เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะ ที่กุกเขาจับติดเป็นบางส่วนมีเฉพาะตรงซอกแขน ตรงใต้ฐานต่างๆนะฮะแล้วก็ตรงพื้นคูหาบริเวณ ด้านซ้ายขององค์พระ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะมุมด้านหลังนะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะมีการเซตตัวมองแบบนี้ เหมือนจะมีความแกร่งนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับหิน ผลึกแคนไซต์ปรากฏขึ้นเป็นจำนวนมากนะฮะ น้ำหมึกเป็นสีม่วง ฝั่งนี้ก็มีผลึกแคนไซต์นะฮะ อันนี้เป็นเส้นสายของผลึกแคนไซต์ ดูลักษณะของปูนนะงอกขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ งอกทับน้ำหมึกนะฮะน้ำหมึกก็มีการปั๊มทับ ที่กลุ่มอย่างเช่นตำแหน่งนี้นะฮะทำให้สีของน้ำหมึกเข้มขึ้นมา ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะตรงนี้เป็นพื้นคูหา ธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นขี้กรุ หรือรอยแตกหรือการเซตตัว หรือการงอกของปูนนะ พื้นผิวตรงนี้มีผิวเป็นผิวหางกระเบนนะครับซึ่งเกิดจากการงอกของปูน ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ขี้กรุลงไปเกาะจับติดนะฮะมีลักษณะเป็นสี ดำๆคล้ายเป็นดินนะครับแต่ก็ยังมีเศษไม้ใบหญ้านะฮะมีฝุ่นละอองขี้ผงต่างๆมาเกาะจับติดผสมกันไป อันนี้เส้นใยธรรมชาตินะฮะ ภาพนี้ตั้งใจถ่ายให้เห็นถึงเส้นซุ้มนะฮะ เพื่อให้ เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ฐานล่างสุดนะฮะหัวฐานด้านขวา หัวฐานด้านซ้ายนะฮะค่อนข้างจะเปื้อนเพราะว่ามีขี้กรุลงไปเกาะจับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาวนะฮะสังเกตดูนะ ตรงพื้นคูหาตรงนี้นะฮะตรงใต้ฐาน อันนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะดูการเซตตัวของเนื้อนะเนื้อเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ อันนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะ พระแบบนี้ดูง่ายนะฮะ ถ้าท่านได้ดูคลิปที่ผมได้ลงไว้เกี่ยวกับพระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหมบ่อยๆนะครับก็จะเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของเนื้อพระ ดูวงแขนนะมีการเซตตัวผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ ตลอดจนมีคราบของ ลักษณะคล้ายๆกับขี้โคลนนะฮะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับลงไปเกาะจับติด ปูนแล้วก็ปูนงอกขึ้นมายึดอีกทีนะครับ พระอุระหรือหน้าอกนี้ชัดเจนเลยนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ต่อแขนฝั่งซ้ายขององค์พระก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับ พระเกศยาวไปจรดซุ้มนะฮะเส้นซุ้มก็มีการเซ็ตตัว รอบๆบริเวณพระเกศนะฮะก็มีขี้กรุ มาเกาะจับติดนะฮะ พระพักตร์หรือใบหน้าก็มีการเซ็ตตัวนะครับ เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูงพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ ไล่ลงมาถึงหน้าอกนะฮะ ดูตรงเนื้อตรงบริเวณหน้าอกนะฮะมีการเซตตัวชัดเจนนะฮะผิวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ แหล่งเหมือนหินนะฮะ โทนสีก็หลากหลาย เข้มอ่อนลดหลั่นกันไป ศอกแขนก็มีขี้กุดจับติด ฝั่งซ้าย ขี้กุดจับติดเยอะฝั่งขวา มีน้อยนะครับ การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ไม่มีเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นฐานบัวนะฮะ ถัดลงไปก็เป็นฐานสิงห์ มีขี้กุจับติดทั้งบริเวณส่วนที่นูนสูง และส่วนที่ต่ำอันนี้เป็นกิ่งไม้ใบหญ้านะครับ ฐานล่างสุดด้านขวา ฐานล่างสุดด้านซ้าย บริเวณในส่วนที่ต่ำ บริเวณตามขอบนะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ ลักษณะแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะแกะพิมพ์ได้นะฮะหรือไปทำเลียนแบบนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ โดยเฉพาะกรุใหม่ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ในแต่ละองค์นะฮะ จะไม่มีการเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นในเรื่องของเส้นสายตำหนิพิมพ์ทรง จะมาเอามาใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์กันครับ ด้านหลังนะฮะน้ำหมึกเป็นสีม่วงนะครับ เส้นสายส่วนนี้นะตรงปลายเจดีย์ก็ค่อนข้างจะเล็กนะฮะงดงาม น้ำหมึกหนาไม่หนาก็อยู่ที่ว่าหลังพระ มีความชื้นหรือเปล่านะครับ ตลอดจน ตายางได้กดน้ำหมึก ดีหรือเปล่านะฮะบางองค์ กดแต่หลังพระไม่ได้ปั๊มน้ำหมึกเลยนะฮะสีของน้ำหมึกก็ไม่ค่อยจะติดนะฮะ ผิวตรงนี้นะฮะงอกเป็นผิวหางกระเบนแล้วนะครับ ที่เป็นผลึกแคลไซต์นะฮะ ช่วงหลังนะฮะพระแต่ละองค์ที่หยิบขึ้นมาจะเจอผลึกแคลไซต์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าพระ ไม่ผ่านการล้างการเช็ดไม่ผ่านการใช้และก็ อายุของเนื้อปูน อายุการสร้างถึงยุคนะครับ ตามขอบนะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงมุม นี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าพระสมเด็จถ้าเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลักในการ สร้าง คือปูนเปลือกหอย เวลาเราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ด กลมไม่กระจายไปตามพื้นผิวนะ ถ้าเป็นพระเรซินพระปูนพลาสเตอร์หรือพระใหม่ นะฮะเวลาเราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะกระจาย ไม่เกาะเป็นเม็ดกลมนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงจุดที่เราหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์แล้วนะฮะ มาดูว่าเป็นยังไง ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆก็แสดงว่า พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ ในการสร้าง ก็คือ ปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะฮะ นี่เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ดูผิวนะฮะ ผิวแบบนี้เห็นแล้วหายห่วงนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ ที่กรุนะฮะก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะฮะ แยกแยะยาก มีทั้งเศษไม้ นะฮะ มีทั้งขี้ดินขี้ฝุ่นขี้ผงต่างๆนะครับ ลงไปเกาะจับบนองค์พระแล้วก็ ปูน งอกขึ้นมาเกาะอีกทีนะครับ ดังนั้น ทำให้พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะฮะ จะล้างขี้หัวออกนี่ค่อนข้างจะยากมากนะครับ ถ้าท่านใดมีนะไม่ต้องไปล้างนะฮะเพราะว่า ทำให้พระกลายเป็นพระที่ ดูยากนะครับ เก็บ ไว้เดิมๆแบบนี้ อนาคตนี้จะเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะฮะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม ถือว่ามีความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับของบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากในสภาพที่สวยสมบูรณ์ แบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ